ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับของใหญ่เลยนะครับ OSUKA นะนี่คือเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สายนะครับ OCCN เก้าสี่สี่ วาย หนึ่ง ตัวนี้เป็นเครื่องยิงตะปูที่ OSUKA จดสิทธิบัตรด้วยนะครับ ซึ่งสิทธิบัตรเนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวทรงรูปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันคือระบบภายในของเขาเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ทนกว่าใช้ได้นานกว่านะครับเทคโนโลยีเอ่อ anti-seize นะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับพร้อมฟันคู่เคลื่อนที่ได้นะครับที่ป้องกันการติดขัดและลดการสึกหรอนี่คือตัวสิทธิบัตรที่เขาจดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยของดีอยู่ข้างในนะมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะแล้วก็การสึกหรอมันน้อยลง แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มอ่านี่ก็บอกบำรุงรักษาง่ายนะครับไขน็อตแค่ห้าตัวก็ถอดซ่อมได้ทันทีคือถอดข้างหลังซ่อมเนี่ยคือในกรณีซ่อมเลยนะก็แก้ปัญหาตะปูติดขัดถอดเองได้ง่ายๆนะไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยอ่ะตรงนี้เขาบอกแรงสุดนะครับยิงมิดทุกนัด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ จูล แล้วก็สามารถปรับตั้งได้ด้วยนะโดยการอัดลมเข้าไปทนสุดเกียร์ไม่ติดขัดเทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับยิงแล้วสุดสองนัดต่อวินาทียิงได้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย นัดต่อการชาร์จนะที่แบตแปดแอมป์นะครับหนึ่งก้อนเนี่ยผมขออนุญาตไม่ไม่ซูมเข้าไปดูนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะเขาบอกว่าตะปูที่ยิงได้นะครับสิบหกถึงสี่สิบ มิลนะความยาวนะครับแล้วก็ diameter นะครับ สองจุดเจ็ด ถึง สาม มิลความแรง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ จูลนะครับใส่ตะปูได้ทีเดียวเนี่ยสามสิบ ลูกนะครับแล้วก็ยิงได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นัดนะครับใช้แบตยี่สิบ แอมป์นะเสียงขณะทำงานนะ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด เดซิเบลนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเปล่า สี่จุดหนึ่งสาม กิโลนะครับแล้วก็รวมแบตแปดแอมป์ก็อยู่ ห้าจุดหนึ่งสอง กิโลแบตที่ใช้ได้นะครับเป็นสี่แอมป์ห้าแอมป์คือ Supreme นะตัว Supreme Power นะครับแล้วก็แปดแอมป์ถึงสิบห้าแอมป์นะตัวก้อนใหญ่ๆแล้วก็ตัวที่เขาไม่แนะนำก็คือสองแอมป์ถึง เจ็ดจุดห้า แอมป์ที่เป็นตัวธรรมดาเขาเน้นเป็นตัว Supreme Power ขึ้นไปนะครับ อ่ะแกะเลยแล้วกัน หนักมาก โอ้ย กล่องอย่างเท่เลยนี่กล่องใหญ่มากนะครับตัวแบบเริ่มเทิมนะครับแล้วกล่องแบบทำอย่างดีเลยเนี่ยด้านหน้าเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็ดูแข็งแรงดีนะครับอ่ะเปิดนะครับ แน่นหนามากอ่ะทีนี้ด้านในนะครับก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับเอารู้สึกว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะเอ่อเขาเรียกอะแดปเตอร์ต่อพ่วงแบตเตอรี่คาดเอวยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ โอ เอส บี เอ ห้าศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยผมให้ดูตัวจริงนี่เป็นเหมือนอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้เราก็ไปใส่กับเครื่องแล้วตัวนี้เอามาคาดเอวเราเสร็จแล้วเราก็เอาแบตตัวใหญ่ๆนะที่เราแบบหนักมากนะถ้ามันบวกกับไอตัวเครื่องเนี่ยมันโคตรหนักเลยนะเราก็เอาตัวนี้ไปคาดเอวนะเสร็จแล้วก็เอาแบตก้อนใหญ่ๆนะมามาเสียบตรงนี้แทนทำงานนะโดยถือเครื่องเนี่ยเบาลงนะเพราะอะแดปเตอร์ตัวนี้คือเบามากไม่มีแบตข้างในนะครับมีแต่แผงวงจรแล้วก็ตัวเชื่อมต่อของเขาแล้วที่สำคัญอะแดปเตอร์ตัวนี้ใช้ได้กับทุกเครื่องนะของ OSUKA ใช้ได้หมดเลยใครที่แบบว่าจะเหนื่อยจะล้านะครับแล้วก็อยากใช้แบตนานๆนะแบบแบตสิบห้าแอมป์อะไรเงี้ยใช้นานๆไม่ต้องเปลี่ยนก็เอาตัวนี้เหน็บเอวแล้วก็ใส่แบตสิบห้าแอมป์ไปเลยเออดีมากนะใครซื้อช่วงนี้ก็ได้อะแดปเตอร์ตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วเหมาะมากเลยกับช่างที่แบบทำงานทั้งวันอ่ะแล้วก็อันนี้คือของแถมที่เขา ให้มานะครับมาเป็นกระเป๋าอย่างนี้เลยนะดีมากก็มีเยียปลั๊กมีพวกประแจ L ให้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไรตัวคล้องอะไรพวกนี้แล้วก็มีหัวใช้งานเลยสองหัวคือหัวกลมกับหัวที่บากเอาไว้สำหรับนะเวลายิงก้ามปูเดินสายไฟอะไรอย่างนี้เดินท่อนะแล้วมาอยู่ในกล่องในซองนี้โอเคนะมีคู่มือนะครับใบรับประกันอะไรเรียบร้อยเครื่องชาร์จสองแอมป์แล้วก็แบตที่เขาแถมมาเลยนะนี่มากับแพ็กเกจของเขาเลยนะครับก็คือแบตแปดแอมป์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ แฟบ นะใหญ่โตมโหฬารครับตัวนี้อะไรเคลียร์กล่องกันนะกล่องนี้พอๆกับกระเป๋าเดินทางเลยนะไซส์ประมาณสักยี่สิบกว่านิ้วนะครับอ่ะทีนี้ตัวตะปูที่ผมได้มานะครับเป็น OCCN เก้าสี่สี่ขีดหนึ่งเก้า นะครับก็คือตัวตะปูยาวสิบเก้ามิลน่าจะสั้นสุดเท่าที่ OSUKA เอามาขายนะแต่จริงๆมันได้สั้นกว่านี้นะคือสิบหกมิลนะครับตามสเปคเนี่ยหน้าตาตะปูเป็นอย่างนี้เผื่อใครไปซื้อยี่ห้ออื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยหนึ่งแผงจะมีอยู่สิบลูกนะครับแบบนี้แล้วผมดูราคาแล้วโอเคนะสิบเก้ามิลจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับหนึ่งกล่องมีพันลูกอ่ะทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวเนี้ยเขาไว้ใส่อะแดปเตอร์ที่เอาไว้คล้องนะครับเนี่ยเอาไว้คล้องผมไม่รู้นะคล้องมุมไหนก็แล้วแต่เราเอ่อ grip เป็นยางนะครับสีเทานี่เป็นยางหมดเลยถึง grip ด้วยนะครับเป็นยางหมดเลยนะแล้ว grip จับมือผมใหญ่ๆนี่คือจับพอดีพอดีสวิตช์ไม่มี safety ตรงนี้นะแต่ safety มันอยู่ตรง contact ข้างหน้าตรงนี้ไม่กดกับชิ้นงานเครื่องจะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเป็น safety อยู่แล้วด้านหลังนะด้านท้ายตัวนี้เป็นตัวสำหรับเติมลมนะประแจหกเหลี่ยมนะไขออกแล้วเขามีข้อควรระวังก็คือเอ่อแรงดันที่ต่ำเกินไปนะทำให้ตะปูเนี่ยแรงยิงมันจะลดลงนะส่วนแรงดันที่สูงเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เครื่องเนี่ยเสียหายได้นะส่วนตรงหัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะความลึกความตื้นนะครับของการยิงนะปรับง่ายเลยเนี่ยหมุนแค่นี้นะหัวจมหัวโผล่อะไรประมาณนี้นะครับปรับตรงนี้ง่ายมากหัวตรงนี้นะครับสามารถถอดนะนะครับแล้วก็ในในถุงนะก็จะมีอย่างนี้อีกแต่เนี้ยได้นี้อีกอันหนึ่งนะแล้วก็เป็นหัวแบบนี้ซึ่งเอาไว้ใช้กับพวกก้ามปูโดยเฉพาะเลยนะมันลงเข้าไปพอดีเป๊ะเลยเนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับไขเข้าไปอย่างนี้เออคือมัน มันใช้งานง่ายอ่ะนะบอกไม่ถูกเหมือนกันไขเข้าไปแค่นี้จบละนะไม่ต้องแน่นไม่ต้องอะไรมากนะแค่มันตึงๆมือก็พอตรงนี้จะมีเหมือนเป็นแปรงนะครับเอาไว้ทำความสะอาดนะในกรณีแบบมีเศษเหล็กมีอะไรเงี้ยที่แบบเกิดจากการกระแทกของการตอกตะปูเข้าไปนะวิธีการถอดสวิตช์ก็คือ นี่ไขตรงนี้อย่างในกรณีลูกติดนะครับถอดตรงนี้พอถอดปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะหลุดออกมาเวลาใส่ก็เอาด้านหน้านำไปก่อน นะครับ ง่ายมากเลยเนี่ยใส่เรียบร้อยนะครับเวลานั่นก็เคลียร์ง่ายนะตัวนี้มันจะเหมือน magazine เหมือนกับใส่ลูกอะนะครับดึงลงมาอย่างนี้ได้ เห็นไหมดึงอย่างนี้ได้ไม่จำเป็นต้องง้างตัวนี้มาเพื่อใส่ลูกนะคุณสามารถใส่ลูกไปก่อนเนี่ยใส่เข้าไปข้างท้ายเนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บเมื่อกี้ใส่ไปอันแล้วนะนี่สองแล้วก็อันนี้สามนะครับเสร็จแล้วเราบีบบีบตัวนี้ นะดึงกลับมาตัวนี้มันจะง้างขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อย มันก็จะมาชนกับตัวตะปูนะเป็นตัวดันตะปูแบบนี้นี่คือแบตแปดแอมป์ตัวเก่าที่ผมมีเนี่ยใส่แล้วได้แค่นี้เห็นไหมไม่สุดนะนี่คือตัวใหม่นะครับเห็นไหมร่องตรงนี้จะลึกกว่าตรงนี้จะตื้นตัวเก่าเนี่ยมันจะติดนะเพราะตัวนี้มันค่อนข้างจะยาวใช่ไหมเครื่องยิงตะปูที่มันมีการสั่นสะเทือนสูงๆเนี่ยนะครับการที่ใช้ตัวล็อกเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยที่มันตื้นแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวการจ่ายไฟหรือว่าการล็อกของแบตเนี่ยมันไม่ดีเราก็จะมีตัวยาวนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเอาไปใช้กับแบต gen เก่าคุณสามารถใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้นะครับเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้เห็นไหมครับว่าจะเป็นร่องแบบ gen ใหม่ละคือเหมาะกับเครื่องที่มีการสั่นสะเทือนสูงๆนะครับหรือเครื่องทั่วไปก็ได้เอาไปใช้กับเครื่องตัวนี้ได้เลยนะโดยใช้กับแบต gen เก่าแต่ถ้าใครอยากจะให้แบตของตัวเองนะที่มีแบตแปดแอมป์สิบแอมป์สิบห้าแอมป์อะไรเงี้ยเอาของตัวเองนะมาใช้กับเครื่องนี้เลยโดยไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์นะครับคุณสามารถติดต่อกับทางบริษัทได้นะบริษัทจะเอาแบตของคุณนะเปลี่ยนเคสตรงนี้ให้เป็นแบบยาวให้นะครับแล้วก็ส่งคืนกลับมามีวิธีการแก้ไขที่โอเคมากคือเปลี่ยนเคสให้เลยที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าร่องยาวๆเนี่ยมันจะทำให้การยึดเกาะของแบตเตอรี่เนี่ยมันดีขึ้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มันจะสึกหรอน้อยลงอันนี้คือเป็นทุกแบรนด์นะแบรนด์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโอเคเคลียร์ละผมใส่แบตเตอรี่นะครับ ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าอย่างนี้เลยแบตเตอรี่ใส่แล้วนะกดไม่มีเสียบแบตแล้วนะครับยังใช้ไม่ได้นะต้องมากด power ตรงนี้ก่อนเนี่ยปุ๊บเนี่ยไฟจะติดแบบนี้แล้วเราก็ลองกดลงไปนะครับเห็นไหมกดเนี้ย เนี่ยกดให้มันสุดแบบนี้แล้วยิงนะครับ นี่คือตัวพลาสติกที่มันอยู่กับตัวแผงของตะปูนะครับไม่ต้องตกใจนะหัวจมไปแล้ว นะเดี๋ยวผมจะลองปรับตั้งนะครับให้หัวไม่จม นะครับหมุนตรงนี้ อ่ะลองดูนะแบบหัวไม่จมนะครับ อันนี้คือจมแบบจมหายไปเลยอันนี้จะโผล่ขึ้นมานะสามารถปรับตั้งได้อันนี้คือดีมากนะครับแล้วก็แรงดีดกลับสำหรับผมเนี่ยเฉยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปยิงปูนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็นปูนแบบพ่อเขาหล่อกับมาจากกระถางอ่ะคือเนื้อแน่นๆเลยไม่มีอิฐเดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับผมปรับแบบจมนะแต่ไม่รู้จมขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดูหนึ่งสองสาม เห็นหรือเปล่านี่แกะพลาสติกออกนะสบายแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยากให้สังเกตก็คือตัวท้ายเนี่ยเขาจะมีตัวค้ำนี่มานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรายิงเนี่ยนะครับเนี่ย มันจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างตรงละแต่เท้านี้ค้ำนะนะเพราะถ้าบางทีเรายกมันนะโดยที่ไม่รู้ตัวหรือบางทีเราแหงนมันโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยก็เอาตัวนี้ค้ำมันจะได้ระนาบที่ตรงที่สุดยิงต่อเนื่องนะครับสองลูกต่อวินาทีนะผมจะลองดูซิว่าจะทำได้ไหมก็คือยิงปุ๊บแล้วก็ยกแล้วก็ยิงนะครับอ่ะลองดูนะ อ่ะโอเคนะอันนี้ขึ้นอยู่กับความคล่องแล้วเดี๋ยวใช้เป็นนานอาจจะคล่องนะครับจมหมดนะการยิงเร็วไม่ได้ทำให้กระแทกหรือว่าความเร็วลมหรือความแรงลมอะไรเงี้ยมันน้อยลงนะยังจมเหมือนเดิมส่วนการกระเทาะของปูนนี้ก็ขึ้นอยู่ชนิดของปูนลักษณะของปูนที่เราใช้ด้วยนะครับลักษณะการยิงทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดอ่ะทีนี้ที่ไว้ใช้ยิงแบบก้ามปูโดยเฉพาะเนี่ยเปลี่ยนง่ายมากเลย สะดวกสะดวกจริงอ่ะ สะดวกโคตรอ่ะ เนี่ยแค่นี้เรียบร้อยไม่ตรงแล้วก็หมุนบิดหานะครับเนี่ยอย่าให้มันแน่นเกินเนี่ยแล้วก็บิดไปบิดหาไปนะว่าจะเอามุมไหนนี่คือก้ามปูเล็กสุดนะที่ผมมีก็ยังใส่ได้นะสบายๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ใหญ่กว่านี้ยิ่งสบายเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ เนี่ยตรงนี้นะเราก็ปรับมุมตรงนี้ให้ได้ตามทิศทางตามมือเรานะครับแล้วก็วางไปเนี่ยเห็นไหมครับมันจะลงพอดีเป๊ะเลย อยู่แล้วไม่แตกเลยนะ เนี่ยยกได้เลย หลายโลนะตัวเนี้ยปูนเนี่ยเห็นไหมแน่นปักเลยโอ้โหต้องใช้แรงเยอะอย่างนี้นะลดขั้นตอนในการทำงานแบบเป็นนาทีอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนคุณก็ต้องเจาะปูนใส่พุกแล้วก็ยิงสกรูสามขั้นตอนอันนี้หนึ่งขั้นตอนคืออันนี้วางยิงปั้งจบเลยถ้าทำไวๆก็ประมาณ สองสาม วิเท่านั้นเองต่อหนึ่งอันนะเทียบกับอันนั้นก็คืออย่างน้อย <laughs> เปลี่ยนเครื่องมือแล้วเปลี่ยนเครื่องมืออีกนะเปลี่ยนเป็นสว่านโรตารี่หรือว่าสว่านกระแทกหนึ่งเปลี่ยนเป็นพุกแล้วก็ค้อนตีอีกนะครับแล้วก็สุดท้ายมาใส่สกรูก็ใช้สว่านหรือไขควงอีกหนึ่งอย่างน้อย สองถึงสาม เครื่องมืออันนี้คือหนึ่งเครื่องมือนะลดระยะเวลาไปแบบก้าวกระโดดเดี๋ยวผมลองยิงงี้ไหมเออเดี๋ยวมือคลองนี้ไว้หน่อยมือเดียวครับยิงมือเดียวอีกมือประคองนี้ไว้หนึ่งสองสาม เนี่ย <laughs> สบาย สบายเลยดูดิโคตรดีอ่ะมันได้ยาวถึงสี่สิบมิลนะลูกตะปูที่ใส่อ่ะคุณไม่จำเป็นต้องยิงก้ามปูเสมอนะคุณอาจจะยิงไม้อัดนะครับฝังเข้ากับกำแพงอะไรเงี้ยเพื่อทำเป็นชั้นเป็นเชลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่เอาไอเนี้ยยิงสบายเลยเดี๋ยวผมลองยิงเหล็กกล่องให้ดูอันนี้เหล็กกล่องนะครับหนาประมาณสัก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สบาย อ่ะโอเคลกหน่อยนะ <laughs> ให้เห็นกว้างๆนะครับก็ผมจะลองนะดูลมตรงนี้นะครับประแจหกเหลี่ยมนะครับไขตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไขไปนิดละเนี่ยเอาน็อตออกมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออก ข้างในมันก็จะมีเนี่ยชุดนี้นะครับแล้วก็ตัวเติมลมอยู่ตรงนี้ไขออกมีฝาอยู่นะครับเหมือนเติมลมรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะครับผมใช้นะเครื่องเติมลมของ OSUKA นะตัวนี้ อ่ะนะครับตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่เออสามสิบหกเองอาจจะเพราะลมมันสูญเสียออกไปตอนที่เติมผมปรับไปที่เก้าสิบนะ เก้าสิบละ อ่ะเอาออกนะครับนะตอนมาเนี่ยอาจจะสักห้าสิบหกสิบหรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะตอนที่ผมยัดไอตัวเครื่องเครื่องเติมลมอะลมมันออกไปพอสมควรถอดชุดหลังเนี่ยถอดแบตด้วย อ่ะใส่แบตนะครับปึ๊บเปิดเครื่องนะครับอ้าวยิง โอ้โห แรงขึ้นครับชัดเจนเลยคือดีดมือแบบผึ่งเลยนะครับแสดงว่าเมื่อกี้อยู่ไม่ถึงเก้าสิบด้วยซ้ำนะครับแต่ยังจมนะเปิดเครื่องมายังไม่ได้เติมลมเนี่ยน่าจะมีประมาณสักห้าสิบหกสิบนี่เก้าสิบนะครับยิงสบายแล้วก็แรงดีดชัดเจนว่าแรงขึ้นนะครับ เนี่ย เออใช้ได้ครับไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สายตัวนี้นะครับของทาง OSUKA นะครับผมประทับใจนะคือผมไม่เคยใช้บอกก่อนนะผมไม่เคยใช้ของแบรนด์ไหนเลยนะครับเครื่องยิงตะปูคอนกรีตแบบนี้ที่เป็นไร้สายนะครับผมก็จะพูดถึงความประทับใจแรกที่ผมได้เจอเขานะอย่างแรกคือใช้งานง่ายแล้วก็ใช้มายังไม่เจอติดขัดใดๆแล้วก็ระบบต่างๆการแก้ไขนะครับแล้วก็เนี่ยเติมลมก็เข้าใจได้นะจะเห็นว่าเติมลมก็เอาเครื่องเติมลมแบบอัตโนมัติของ OSUKA นั่นแหละนะง่ายๆเลยก็เติมนะครับแล้วก็เติมไวด้วยเพราะว่ากระบอกมันไม่ได้ใหญ่นะครับแป๊บเดียวนะจาก สามสี่สิบเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเก้าสิบละอ่ะสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับเท่าที่ผมเจอก็ประมาณ หมื่นสี่พัน นะบวกลบนิดหน่อยนะแล้วแต่ร้านนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างนะครับนะเข้าไปซื้อได้เลยโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแจ่มนะเออสนุกนะเนี่ยโคตรชอบเลย ผมชอบมากเลยนะอันเนี้ย ยิงแบบเอียงๆก็ยังยิงได้นะแบบสบายๆเลยไปแล้วครับบ๊ายบายชอบ